อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาสอบถามลูกค้า ให้ยังเนาะครับไอ้
เปลี่ยนเทอร์โบครับ
เทอร์โบตีโทรมาแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ปากสี่สองหน่อยเนาะ
ครับ
โอเค อ่า สองพันยี่สิบนะครับ อ่าสวัสดีครับ พบกับผมนะครับ สร้างฝ่ายมือนี้ All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ สองพันยี่สิบ มาอัพสเต็ปเพิ่มความแรงนะครับ จะเป็น เทอร์โบนะครับ เทอร์โบงานเฟกเป็นปาก สี่สิบสอง มิลนะครับ เป็นเทอร์โบตัวนี้เป็นตัวหวีดนะครับ เป็นตัวหวีดปาก สี่สิบสอง อืมตัวนี้รับ boost ได้สูงนะครับ boost สี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ใส่ยืนยืนสบายเลยนะครับ เหมาะสำหรับสายซิ่งเฮานะครับ อ่า ตัวนี้ ในอัตราเร่งหรือการขับขี่ก็จะ ล่อรอบกว่าเทอร์โบเดิมอยู่นิดนึงนะครับ boost ติด อยู่ประมาณพันเจ็ดพันแปดนะครับ boost เริ่มกระดิก อ่า boost เต็มไว้ถ่ายนักนะครับ ช่วงถ่ายกลางจะดึงนักกว่าปากสี่หนึ่งนะครับผม ตัวนี้เป็นปากสี่สิบสองมิล มีหวีด เสียงหวีดพร้อม อุปกรณ์ก็มาให้ครบเลยนะครับ เป็นงานเฟก นี่ครับ พวกทอพวกปะเก็นนะครับ ทอสายน้ำมัน ครบชุดเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะ ทำการ เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าก็มีชุดทอแท่นชุดอินเตอร์มาครบเซตแล้วนะครับ เพิ่มแค่เทอร์โบเข้าไปแรงเลยสเต็ปนี้ โอเคครับผม อ่านะครับ เดี๋ยวจะทำการติดตั้งเลยนะครับ ใส่เทอร์โบ ตรงรุ่นนะครับ หน้าเป็น ข้อทอนะครับ ใส่ที่เดิม อ่า สายน้ำมันเลี้ยงแกนกับที่เดิม อ่า สายน้ำมันเลี้ยงแกนเปลี่ยนใหม่เป็นสายถักนะครับ พูดผิดนะครับเมื่อกี้ อ่า พวกท่ออินเตอร์นะครับก็เขาแทนที่เดิมไว้ปากดูดกรองอากาศ อ่าจะทำการติดตั้ง ละมาทา ฟังเสียงหวีด ลูกนี้จะหวีดนะครับ อ่าก็ออกมาลองรถลูกค้าก่อนนะครับ ลองตั้ง boost ซะก่อนแล้วก็จะให้ลูกค้าลองขับเบิ่งนะครับ อ่านะครับลองเมื่อกี้ก็ boost ฟาดขึ้นไปประมาณสี่สิบห้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะถอย boost ลงอีกนะครับ อ่านะครับ ตั้ง boost เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตั้งไว้ประมาณบ่เกินสี่สิบปอนด์นะครับ รถมีมีแค่ remap กับไอ้เทอร์โบหน่อยเนาะ
ครับผม
หัวฉีดเดิมนะครับ boost สี่สิบปอนด์ อ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าขับลองเบิ่งนะครับ ถ้าขับสไตล์นี้ มันอยู่หรอไก่
แต่ปกติอยู่แล้วบ่ว่าดอกยังบ่หล่อเลย
อ่า ครับ เทอร์โบจะล่อรอบหรือว่าติด boost ไว้อย่างที่ขึ้นอยู่กับคนขับคือกันครับ ออกตรงเลยได้ยาวเลย แต่ว่าเริ่มหวีดขึ้นมาแน่นี่ คือยังหวีดแห้งกว่า ก่อนที่ออกมาอยู่นะ
แม่นแม่น
แต่ว่าถ้าได้ชูดแล้วบ่มีควันเลยเนาะ
แม่น
นี่แหละไอ้หัวฉีดเดิม
ครับ
อาจจะไปจูนเก็บอีก อาจจะเพิ่มควันอย่างนี้นะ
อืม
หรือว่าอาจจะขึ้นไปหัวฉีดเปลี่ยนหัวฉีดประมาณนั้น
กลับทางเก่าเหรอ
ตรงเลยไอ้
ตรงเลย
แม่น
มันไปสอดกันไหนบ่
บ่บ่ครับแต่ว่าวนกลับมาทางเก่านี่ล่ะหรืออาจจะพอแค่นี้
พอแค่นี้นะ
โอเคได้ได้ได้ ความรู้สึกต่างจากโบเดิมบ่ครับ
ต่างต่าง
มันเป็นยังไงไอ้มันต่างกัน ข้อแตกต่างเลยหนึ่งคือ
ดึงดึงดีกว่าเก่าเยอะ
ดึงลูกกลางถ่ายดึงในลึก
แม่น แม่น
เพราะว่าบูทมันหลายกว่าเก่าเด้ เอาไม่ใช่งานน้องมอนมา อ่านี่นะครับหลังจากที่ไปลองมาเสียงหวีดก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ารถลูกค้า เปิดรอบมาแล้วครับรอบเดินเบาเก้าร้อย อ่าเสียงหวีดก็จะประมาณนี้นะครับเป็นท่อหนาเผา หวีดบางๆ อืม โอเคนะครับผม อ่านะครับก็จะทำการเช็คงานลูกค้าเลยนะครับ ก่อนที่จะส่งรถก็จะเช็คงาน ทุกครั้งนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยากอัปเกรดหรือว่าเพิ่มสเต็ปความแรงแบบนี้นะครับก็คือเปลี่ยนเทอร์โบนะครับคันนี้เป็นปาก สี่สิบสอง มิลนะครับ ก็ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจก็สามารถเข้ามาได้นะครับเข้ามาสอบถามทางร้านได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับผม เทอร์โบหัวฉีดคลัตช์อินเตอร์ หรือว่าเป็นพวกท่อไอเสียจัดส่งหรือว่า พวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่พร้อมบริการเลยนะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่ง อยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับผมสามารถติดต่อได้ครับโอเคครับผมขอบคุณครับ